การ Segment คืออะไรและทำอย่างไร การ Segment คือการแบ่งกลุ่มเฉพาะ จะช่วยให้คุณสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมาย หรือทำการรวบรวมรายชื่อลูกค้าที่มีความเหมือนกันเข้าไว้ด้วยกัน ดังตัวอย่างที่เราได้ยกให้นี้นะคะ ในกรณีที่คุณต้องการจะแบ่งกลุ่มกลุ่มลูกค้าที่เป็นเพศหญิงให้เป็นหนึ่งกลุ่ม ระบบ deemocdiy มีเครื่องมือที่จะช่วยเหลือคุณ ให้สามารถกรุ๊ปกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นได้ ซึ่งเราเรียกว่า Segment คราวนี้ถามว่าการ Segment นั้นมีประโยชน์อย่างไร การ Segment นั้นจะช่วยคุณสามารถส่งอีเมลแคมเปญเข้าหากลุ่มเป้าหมายได้ตรงมากขึ้น เช่น บางแคมเปญนั้น คุณต้องการส่งหากลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น คุณก็สามารถเลือก Segment ที่คุณจัดทำไว้แล้วได้เลยค่ะ นอกจากนั้น คุณยังสามารถมีลูกเล่นต่างๆ แล้วแต่ความละเอียดของฐานข้อมูลของคุณ เช่น คุณอาจจะ Segment เป็นช่วงอายุก็ได้ค่ะ ในการสร้าง Segment นั้น ให้เลือก list รายชื่อที่คุณต้องการจะทำการ Segment จากแท็บ Contact List ค่ะ หลังจากนั้น ให้คุณคลิกเลือก View List ก็จะเข้ามาสู่หน้ารายละเอียดแล้วให้คุณคลิก Manage Segment ด้านซ้ายมือของคุณค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Add Segment ด้านขวามือบน จะปรากฏหน้าต่าง Pop up ขึ้นมาให้เห็นนะคะ ให้คุณทำการตั้งชื่อ Segment กำหนด Criteria ค่ะ ในกรณีนี้จะขออนุญาตตั้งเป็นชื่อของผู้หญิงนะคะ ก็คือ Female หลังจากนั้นทำการตั้งค่า Criteria ว่า Gender Content และ Female ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Save หน้าระบบจะทำการสรุป Segment นั้นออกมา และบอกจำนวนของรายชื่อที่ตรงกับ Criteria ที่เราได้ทำการตั้งไว้ ในกรณีนี้ในลิสต์รายชื่อตัวอย่าง มี Female เพียงแค่หนึ่งท่าน จึงจะสามารถสรุปออกมาได้ตามภาพนะคะ นอกจากนั้นพอกลับมาที่หน้า Contact List หน้าแรก จะเห็นว่า Contact List มีการ Segment แยกให้เห็นแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ Segment ที่มีแค่ผู้หญิงเพียงอย่างเดียว ซึ่งอย่างที่บอกไปข้างต้น คุณสามารถสร้างลูกเล่นให้กับฐานข้อมูลของคุณ ได้เพียงทำการ Segment List รายชื่อของคุณ นอกจากคุณจะเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงแล้ว วิธีการ Segment นี้จะช่วยให้ตัดอัตราการเปิด Open Rate สูงขึ้นด้วยค่ะ